นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสีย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 เทพพลบวรพิเศษอติเรกติโชชัยมังคลาดิเล อาเนกสวัสดี ไมตรีจงมีแก่เท่าพญาเสนามา เสียทานราชากุมารให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลาย เคียงสำบายบางลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางมงทั้งลีพ้นและภัยน้อยอายุคอยจากชีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้ฮอดห้อยเก้าขวบเน่านานฝูงหมู่ศัตรูมันยามาเบียดบังได้ขอแก่พาแก่นไทยมาตัดสองสรยาน ลงมาโจมขวัญล้านเจ้าขึ้นให้ใหญ่สูงลงมาจูงขวัญล้านเจ้าขึ้นให้ใหญ่กว้างนะ เสียเสียเสียมือนี้แม่นมือดีเสียเสียเสียมือนี้แม่นมือมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า พระจวงมาพระจันทร์ใสส่องแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถน พญาภูมิฟากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่ามือแข่งวันดี วันเดียตีอมุตตโศกสิทธิโยกพอมุตตมังคลาเพิ่นเจิงไปอาราธนา เอาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจเดินคุณขวัญนาคุณขวัญขึ้นเสมอจอมภาษา ดคุณขวัญขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์มือนี่แม่นมือสันวันนี่แม่นวันดี วันดีที่อมุตตะโศกตกนี่หากแม่นตกไม่จัน ขันนี่หากแม่นขันไม่แก้วขุนนางตกแต่งแล้วจึงได้แต่งงาจึงให้ข่อยว่าคุณขวัญนาวันนี้แม่นวันดีข่อยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมือง บนเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวหามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาลี ทั้งเศรษฐีและถวยข้าทวนหน้าหมู่ชาวเมืองบนเฮืองงามเลิศฟ้าขึ้นขี่ขอมาเอิ้นเฮียเก่าควัน นาว่ามา พาลันทำพอมนาเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่ซ่อนร้อนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้วย่อ พาควันขึ้นมันกะบ่มีแก่นนะเบิดแต่เฮาทอนี่แล้วย่อพาควันขึ้นมันกะบ่มีได้ ขอแก่พาแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อคอยจากเชิญเอาเจ้ามาดฟ้า พวกโยกำฝ่ายเหนือมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อคอยจากเชิญเอานางคำเฟือ พวกโยกำฝ่ายใต้ มาซอยคุณซอย ย่อ ขวัญหลานเจ้าเนื้อ คอย จากเชิญเอานางเอกไข่ พวกอยู่หออาสนะคำมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเนื้อ เสียบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยย่อ ขวัญหลานเจ้าเนื้อ สามสิบหมอน้อยโลกมาแต่เมืองหลวง มาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ สี่สิบหมอหลวง โลกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญลานเจ้าเนื้อห้าสิบหมอกาโลกมาแต่ผู้หอผู้หง มาซอยคุณซอยย่อขวัญลานเจ้าเนื้อ หมออันนี้เป็นหมอกาจาคาถานี้คาถาตั้งแต่เข้าหมอเฒ่าแต่โบราณ เจ็ดใบย่อเพิ่นเสียวมาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคุณเพิ่นเสียวมาคำเจ้านี่แล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น ก็หากเป็นดีหลีเหมือนละสีอยู่ฟากฟ้ามีคอยขาหลวงหลาย หัวควายหลายขับคอ สร้างมาออกเนื่องนั้นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่โพไซ สีไว้วนแก่นนาคนแก่กานั้นแม่นหูละมานคนหานั้นแม่นเท้าสังขี เทพมาแก้ววันเขาคุ้นขวัญ ว่ามา เยอะขวัญ เฮ้ย นาขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนนะก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนทอง มานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเท่าเอินใจ จอย หมอเท่าเอินจอย จอยจอยจอละจอละจอยจอยจอละจอละจอยจอยจอละจอละจอย ขวัญ เจ้า ให้ตาว มา นเดินเด้อว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญในและขวัญนอก ขวัญขอกและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและเฮานมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตันแล้วเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนนะขวัญขาเพี้ยนกลางไหลละไม่นั้นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามา เยอะ ขวัญ เอ้ยนะกินข้าวผีให้เจ้าหาเกี่ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าคืนมาได้ทองเป้าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอมแม่มารดาทั้งปิดตาและเสือโคตรยากิ้วโกดโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้า ตาบต่อเท่า เทียละคา ก็ข้าเถิน สาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต จบลงไปนะครับ บทสู่ขวัญธรรมดา